ที่นี่คือวัดเพชรพลีค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่นี่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นแล้วอึ้งค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปกราบพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปภายในอาคารวชิรปราสาทที่งดงามแห่งนี้ก่อนค่ะ หลวงพ่อคะ หนูได้ยินมาว่าที่เนี่ยค่ะ มีพระธาตุ แล้ววันนี้หนูมาไหว้พระธาตุแต่ว่าไม่เห็นมีพระธาตุสักองค์เลย
เรื่องการพระธาตุถ้าโยมอยากจะกราบพระกับพระธาตุโยมต้องอธิษฐานจิต
ค่ะ หนูต้องอธิษฐานจิต
อธิษฐานจิตขอได้ชมพระธาตุ
ให้ได้พบ ค่ะงั้นหนูขออนุญาตอธิษฐานก่อนนะคะ สาธุถ้าลูกมีบุญลูกขอให้ได้เห็นพระธาตุแล้วก็ได้กราบพระธาตุในวันนี้ด้วยเถิดค่ะสาธุ เฮ้ย ลงมาจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม แสดงว่าดิฉันเองก็เป็นคนมีบุญเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่วัดเพชรพลีแห่งนี้นะคะ มีพระบรมสารีริกธาตุ5 องค์ ประดิษฐานภายในบุษบก ที่สามารถยกตัวขึ้นไปเก็บซ่อนบนเพดานได้อย่างมิดชิด ภายใต้แผ่นไม้จำหลักที่งดงามค่ะ และเมื่อมีผู้มาสักการะนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะกดปุ่ม เพื่อให้บุษบกค่อยๆเลื่อนลงมาจากเพดาน จนประดิษฐานอย่างสมบูรณ์ในบริเวณแท่นบูชาค่ะ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระธาตุลงลิฟต์ เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าอึ้งจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม หนูไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะที่มีแบบว่าพระธาตุขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บไว้ข้างบน
ทีนี้ก็เลยเป็นของแปลกที่บอกว่าพอมาถึงบอกว่า โยมมาไหว้พระธาตุเดี๋ยวอาตมาจะ เปิดพระธาตุให้ชม ก็พอทำพิธีเสร็จแล้วก็เปิดให้ชมก็เลยกลายเป็นของแปลกแล้วก็เลยกล่าวกัน
ภายในวัดก็ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าบ่อน้ำเพชรมหาชัย ตั้งอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อเพชรบริเวณริมกำแพงวัดด้วยค่ะ ส่วนใกล้ๆกันนะคะ ก็คือสุวรรณเจดีย์ซึ่งนอกจากจะงดงามแล้วนะคะ ก็ยังมีรางน้ำรอบองค์เจดีย์สำหรับเป็นที่ลอยกระทงด้วย ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือพระอุโบสถซึ่งภายในมีภาพจิตรกรรมที่งดงามค่ะ และเราจะปิดท้ายกันด้วยเสาชิงช้าและเทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะคะ ซึ่งเคยปรากฏหลักฐานจากนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ด้วยค่ะ โอ้โห แต่ละอย่างนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ อย่างนี้ต้องบอกว่าเห็นแล้วอึ้งมากๆเลยค่ะ